เรามาภาวนาเพื่อให้จิตใจของเรามีที่ตั้ง ถ้าใจไม่มีที่ตั้งมันก็อ่อนแอ ไม่รู้จะไปตั้งตรงไหน ถูกกระแสนู่นพัดกระแสนี้พัดไป ไปตามลมตามแรงตามอารมณ์ ก็อารมณ์ของเราก็มันลมมันพัดไปนู่นพัดไปนี่ เอาแน่นอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นใจของเราต้องมีที่ตั้งเพราะฉะนั้นเราอยู่กับลมหายใจแต่งลมหายใจของเราให้เป็นที่สบายเข้าก็ให้สบายออกก็ให้สบาย พอมันสบายแล้วนะครับความสบายนั้นแผ่ให้มันทั่วตัว เราก็ฝึกสติไว้คือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว และคุณธรรมที่ท่านเรียกว่าอาตัปปะคือความเพียร ตั้งใจว่าจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเราเห็นว่าใจของเรานี่แหละเป็นประธานในชีวิตของเรา ถ้าประธานไม่ดี ลูกน้องก็มันก็พลอยไม่ดีไปด้วย เช่นเราเป็นประธานบริษัทถ้าประธานเอาแต่อารมณ์เดี๋ยวบริษัทก็ต้องพัง เดี๋ยวจะเอากำไรรวดเร็ว สิ่งที่ออกจากบริษัทเราคุณภาพมันไม่ค่อยดี เดี๋ยวชื่อเสียงก็เสียแล้วก็ผลสุดท้ายก็เจ๊ง แต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่าเราอยากให้มันอยู่นานความสุขของเราให้มันอยู่นาน มันประธานที่แรงเห็น ว่าควรจะทำคุณ ผลผลิตออกมาให้มีคุณภาพ จะมีคุณภาพได้ต่อเมื่อเราเป็นผู้มีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว แล้วก็ทำความเพียรไปเรื่อยๆที่ในความเพียรของเราจะเอากำลังมาจากไหนก็ต้องเอามาจากสมาธินี่แหละ ให้ใจของเราตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันด้วยมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวรอบคอบ พักอยู่ในลม เหมือนเป็นที่อยู่ของใจเป็นบ้านที่อยู่ของใจ ถ้าเราพักอยู่ในบ้านเราก็สบาย ถ้าไปพักอยู่กลางแจ้งมันก็ไม่สบายเดี๋ยวนั่นก็มารบกวนนี่ก็รบกวน แต่ถ้าเรามีบ้านของเราเราพักได้เอากำลัง ที่จะต่อสู้กับเหตุการณ์ได้ เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาก็เอาใจเป็นใหญ่หมายความว่าไม่ใช่ว่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่ เอาความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นใหญ่ ที่เราแลเห็นว่า บางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำจะให้ผลเป็นทุกข์บางสิ่งบางอย่างไม่อยากจะทำจะให้ผลเป็นสุข ต้องเอาผลนั่นแหละเป็นที่วัด เป็นที่ตัดสินอย่าเอาอารมณ์ความอยากไม่อยากเป็นอารมณ์ เป็นใหญ่ ต้องเอาผลเป็นใหญ่ความสุขยืดยาวเป็นใหญ่ นี่เรียกว่าใจเป็นใหญ่ในทางที่ถูกต้อง